วันนี้จะมาแนะนำทริป เล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้ตัวของแอปพลิเคชัน สอง ตัวที่บางคนอาจจะอยากอัดคลิป แยกกันระหว่างเสียงกับภาพนะครับ บางคนชอบที่จะอัดภาพผ่านโปรแกรม Camtasia Studio ในขณะที่เสียงเนี่ยอาจใช้แอปพลิเคชันในส่วนของ Audacity ซึ่ง บางคนก็บอกว่าสามารถจัดการในเรื่องของเออการ remove เสียง noise เนี่ยได้ดีกว่านะครับว่า เเราเนี่ยจะสามารถ sync ไฟล์เสียงกับ ภาพบนหน้าจอเนี่ยได้ยังไง จริงๆมันง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่า ออย่างตัวคลิปที่ผมทำเนี่ยเดี๋ยวก็จะแนะนำผ่านคลิปไปว่า ตอนผมทำเนี่ยผมก็แค่ส่งเสียงง่ายๆเองว่า ป๊อป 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 ป๊อปอ่าสี่ครั้งประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเอาเอ่อตัว track ของ audio เนี่ยมา map รวมกัน เพราะฉะนั้นตอนอัดเสียงของเอ่ออัดแอปพลิเคชันของ Camtasia เนี่ยก็จะมีการอัดเสียงเข้าไปด้วยเพื่อที่จะ sync ตัวภาพแล้วก็เสียงเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ ในตอนนี้นะครับผมก็จะ โชว์ไฟล์ก่อนนะครับว่าผมได้มีการอัดในส่วนของตัวไฟล์เสียงเรียบร้อยแล้วอ่าอยู่ในนี้นะครับ Camtasia เอ่อขอโทษครับตัวของ Audacity นะครับอันนี้เป็นไฟล์เสียงที่ผมอัดไว้อ่า อัดไว้แล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของไฟล์ภาพ ที่อัดไว้ อยู่ไหนนะ อ่ะอยู่ในนี้ อ่าจริงๆอันนี้ในส่วนของผมเนี่ยผมใช้ตัว กล้องข้างนอกในการอัดนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะเปิดตัว Camtasia Studio ขึ้นมาแล้ว close หน้าจอของ Camtasia นะครับ ผมก็ import ไฟล์เข้ามาในส่วนของวิดีโอ อันนี้เป็นคลิป ในเรื่องของ Android ที่ผมเพิ่ง publish ผ่าน YouTube ไป ซึ่งผ่านใช้ผ่านกล้องอตัว กล้อง Compact ธรรมดา อันนี้ให้ดูนะครับว่าไฟล์ภาพเป็นยังไง อ่ะแล้วเข้ามาใส่ตรงนี้ก่อน ชึบ ช้านิดนึงเพราะว่าผ่านตัว เอส ดี card จะเห็นได้ว่าจะมี track เสียงขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ผมลองป๊อปทั้งหมดสี่ครั้งอ่า แล้วก็แต่ว่าเสียงจากกล้อง Compact เนี่ยจะไม่ค่อยชัดแล้วก็มี noise ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยเอามาเอ่อมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาอัดผ่าน Audacity ได้มาเป็นไฟล์นี้ผมก็ export ออกมานะครับ อันนี้ผม export ออกมาแล้วเป็นไฟล์ชื่อ Android Notification แล้วก็ import เข้ามา อ่า import เข้ามาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการแยกซะ separate video and audio เราจะแยกเราจะได้ออกมาสอง track track หนึ่งเป็นภาพอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าสมมติว่าปิดมันก็จะไม่เห็น อีก track หนึ่งเนี่ยเป็นเสียงอยู่ข้างบน เราก็ add Android tag เข้าไปอีก track หนึ่ง จะเห็นได้ว่าถ้าผมใช้ไมค์อีกตัวหนึ่งเนี่ยเอ่อถ้าสมมติว่าเราเรียงอย่างนี้เนี่ย มันอาจจะได้เหลื่อมๆกัน เพราะว่า ตอนผมอัดเนี่ยผมก็กดอัดที่ตัวของโปรแกรม ตัวของกล้องก่อน แล้วก็ค่อยมากดอัดที่ไมค์ มันก็เลยได้ไม่ตรง ทีนี้เราจะ sync ไง เราก็ใช้ไอ้ตรงเสียงป๊อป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 เนี่ยแหละ ในการนำมา sync กัน อ่า นี่ผมจะเรียงกัน ก็ซูมเข้าไปให้มันเห็นชัดขึ้นนะครับ ดูว่ามันตรงกันไหม อ่า จะเห็นได้ว่าอันเนี้ยตรงกันเกือบที่สุดแล้วล่ะ นะ ก็เรียกได้ว่าต้องใกล้เคียงละ ทีนี้เราก็ทำการตัดซะ แล้วก็กดตรงนี้ขึ้นมาดู แล้วก็กด split all แล้วก็ตัด track ด้านหน้าออก แล้วก็ย้าย ไฟล์คลิป มาติดด้านหน้าใหม่ เท่านี้แหละครับ การ sync เสียงก็จะตรงกันในระดับที่เราสามารถอัดอัดคลิปได้แล้วล่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเสียงทั้งสอง ทั้งสองแหล่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรา เรา เราเอามา ต่อเนื่องกัน เรียกว่ายังไงล่ะ เหมือนกับ ลองตัดเสียงส่วนหนึ่งแล้วก็มาต่อด้วยอีกเสียงอีกจากแหล่งหนึ่งดูซิว่ามันตรงกันขนาดไหนนะครับ อ่าสมมติว่าผม split all ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตัดออกไป ทีนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างแค่นั้น เพราะฉะนั้นผมก็จะ อขอใช้แค่สักประมาณ สิบ วินาทีก็พอ แล้วก็ split all อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็ซูมเข้าไป ทีนี้เราอยากรู้ว่ามันตรงกันขนาดไหนใช่ไหมฮะ ผมก็ ตัด อ่าสมมติว่าที่วินาทีที่ห้าก็แล้วกัน เอ่อที่สองก่อน สองถึงสี่นะครับ เราก็จะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่ง split all split all หก split all แปด split all เอาละครับ ทีนี้ผมก็จะลอง remove เป็น track อย่างนี้เลย เรามาดูกันว่าเสียงมันได้ราบรื่นขนาดไหน นะครับ อันนี้ผมจะ export แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้แยกต่างหาก เพื่อดูว่าหลังจากที่เราทำการ sync ไฟล์เสียงแล้วเนี่ยมันต่อเนื่องกันขนาดไหน ผมก็ export ไฟล์ออกมา Sound Sync ยังไงก็ตามนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเสียงนะครับ อันนี้เป็นแค่ ทิปที่ผมใช้ เท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ Export เสร็จแล้ว เราก็มาดูกันว่าเสียงตรงกันไหม ก็ลองรับฟังได้จากคลิปได้เลยนะครับ ว่ามันตรงกันขนาดไหน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ จริงๆในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้แค่ track เสียงอย่าง track สามเนี่ยมาจากไมโครโฟนของผมอย่างเดียว แล้วก็ ตัดในส่วนของ track สอง ซึ่งมาจากกล้องเนี่ยออกไปได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมต้องการสาธิตให้ให้ดูว่าหลังจาก sync แล้วเนี่ยไฟล์เสียงมันมันแม่นยำขนาดไหน โดยที่ผมจัดการแค่แป๊บเดียวเองแหละ อ่าเราก็มาดูกันนะครับ ก็สำหรับตอนนี้จบเพียงเท่านี้ครับ